สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ ค่ะมาตามแนวทางกับแม่จงค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้ค่ะแม่จงว่าฝันแล้วว่าสั่นฝันแนวไหนคะคุณแม่
โอ้ยฝันว่าอันจักไปไสยังวะเด็กน้อยมันละแล่นมาหาบาดนี่ท่านว่าขอเงินซื้อขนมแหน่มันว่าห่วย
ค่ะ อืม
นี่มาขอเงินไปซื้อขนมจังได๋บุ้ยคนแฮงแต่บ่มีให้แหน่บ่ให้หลายก็ให้น้อยๆก็เอาดอกมันว่าห่วยคันถ้าจะเอาเงินไปซื้อขนมนี่บอกเด็กแล้วเว้ยจังสิให้ว่า
อืม ค่ะ
มันก็เลยว่า ผู้หนึ่งนั่นว่า738มันว่า
738
เออ738มันว่า
ค่ะ
บัดนี้ผู้หนึ่งนั่นก็ได้ว่า739
อืม
สั่นกูให้มึงคาถาแดกเปลี่ยนขอให้มีโชคมีลาภเด้อบักหลาเด้ออีหลาเด้อวะ
ค่ะ
บัดนี้มันก็ได้ว่าถือกี่บ่อีหลาถือกี่บ่ถามเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ถือ เออคันบ่ถือขนาขอบ่ให้ได้เงินนี่
อืม
ถือใหญ่ถือมันว่า
ค่ะ
เดี๋ยวสิมาเอาน้ำอีกเด้อคันถือเด้อต้องถือคันบ่ถือบ่ให้บ่ต้องมาขอบาดนี่ว่า
อืม
มันก็เลยว่าถือมันว่ามันจะมาตัวใหญ่ได้ว่ามันก็บ่ปากมันพากันยืนเฮียงกันเลยก็เอาให้มัน
ค่ะ ค่ะ
บาดนี้มันว่าให้ทอกันเด้อมันว่า
ให้ทอกันเด้อ
เออมันว่าให้ทอกัน
อืม ค่ะ
บาดนี้จะผู้ละจักบาทละจังสี่อันนี่ผู้ละ30มันว่า
ผู้ละ30 บาท
เออ
มาจักคนเด็กน้อย
สองคน
มาสองคน
เออสิแม่นอ้ายน้องกันไปจัก
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงบ่หรือผู้หญิงเบิด
เออเอื้อยน้องกัน
เอื้อย
อ้ายผู้ใหญ่แน่มือหัน
อ้ายผู้ใหญ่
มันสูงกว่ากัน สูงกว่ากันมันว่าขอผู้ละ30
ค่ะ ผู้ชายกับผู้หญิงแม่นบ่คะ
เอออ้ายน้องมันนั่นล่ะมันพ่อซ้ำไรซ้ำหนึ่งมันบ่ใหญ่ลื่นกันปานใดนะ
อืมอ้ายน้อง ค่ะ
มันว่าขอผู้ละ30 บาท
อืม
ตูก็เลยเอาให้
ค่ะ
ไปพากันไปเด้อล่ะเด้อมันว่าสิไปซื้อขนม
ค่ะ
ไปพากันซื้อกินซะวะ
อืม
มันก็พากันไปง้อแง้มง้อแง้มยังวะ
ค่ะ
ก็บ่ฝันหลายดอกฝันซ้ำนี่ล่ะ
อืม ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเนาะ
แม่น
ฝันเห็นผีเด็กน้อยซะ
อาจสิแม่นอยู่
เป็นหยังจังว่าผีเด็กน้อยเพราะว่าในความฝันนี่คุณแม่รู้จักเพิ่นบ่
บ่ฮู้ดอก
บ่รู้จักเนาะ
บ่ฮู้
น่าจะบ่รู้จักค่ะ ถ้าบ่รู้จักนี่ก็น่าจะเป็นผีเนาะในความฝัน
แม่นแต่ว่าบ่ฮู้บ่คุ้นหน้าคุ้นตา
ค่ะ ผีเด็กน้อย บอกเลขเนาะค่ะ
แม่น
สามตัว
สามตัวมันให้สามตัวแต่ว่ามันขอผู้ละ30ขอเงินนั่นไปซื้อขนม
ค่ะ อืม ค่ะ
738 739มันบอกผู้ละอันผู้ละ
บอกคนละขุม
เออบอกคนละคุ้มนี่ล่ะ
ค่ะ738กับ739แล้วก็ขอเงินไปซื้อขนม30 บาท
แม่น
ค่ะ แนวทางในงวดนี้เนาะคุณแม่ฝันมื้อใดจำได้บ่
ฝันเมื่อคืนวานนี่
ฝันคืนว่านเนาะค่ะ
แม่น
มื้อนี้มาตามคุณแม่วันที่5เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
มาตามวันที่5เลขวิ่งบ้านี่เลขวิ่งในงวดนี้สิให้ตัวใดนอ
วิ่งบ่ วิ่งอัน7กับ5
ให้7กับ5เนาะ
แม่น
เลขวิ่งปล่อย7กับ5ค่ะ ในงวดนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีหยังดอกมีซ้ำนี่ละคันมักก็จัดคันบ่มักก็เบิ่งซื่อๆเนาะ
ค่ะ ขันบ่มากกับพลาดเนาะคุณแม่เนาะค่ะ
เออ
คุณแม่ก็มีน้ำใจเนาะค่ะ มาเว้าแนวทางสู่ฟังค่ะ
แม่น
ค่ะ ขอบคุณแม่จงได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของแม่จงเนาะค่ะ แม่จงนี่เพิ่นฝัน เมื่อวานนี่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันสั้นๆเนาะค่ะ ฝันเห็น ผีเด็กน้อย เพิ่นว่าค่ะ เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเพิ่นว่า แล่นมาหาเพิ่นเนาะค่ะ มาขอเงินเพิ่นซื้อขนมเพิ่นว่า แม่จงก็เลยว่าบ่มีให้แล้วว่าซั่นสิเอาเงินไสมาให้ ถ้าอยากได้เงินก็ต้องบอกเลขเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็เลยถามเลขเนาะค่ะ ว่าเลขงวดนี้สิออกตัวใดเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นถามเด็กน้อยเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้ชายนี่ตอบขึ้นมาว่า738เพิ่นว่าค่ะ บอกแม่จงเนาะค่ะ เด็กน้อยผู้หญิงบอกว่าบ่แม่นมันสิออก739เพิ่นว่าค่ะ เด็กน้อยสองคนนี่บอกคนละขุมเนาะค่ะ ผู้หนึงบอก738ผู้หนึงบอก739เนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่จงก็เลยถามว่า แม่นอีหลีอยู่บ่ แม่นอีหลีเพิ่นว่าซื้อโลดถึกเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ แม่นอีหลีเพิ่นว่าค่ะแม่จงก็เลยว่า ถ้าตัวนี่บ่ได้เงินซื้อขนมใดเพิ่นว่าบ่ตัว ถึกอีหลีเพิ่นว่าค่ะ หลังจากนั้นแม่จงก็เลยถามว่าสิเอาจักบาทเนาะค่ะ เงินซื้อขนมสิเอาจักบาท เด็กน้อยก็เลยบอกว่า เอา30 บาท เพิ่นว่า เอาทอๆกันเด้อเพิ่นว่าค่ะ ก็คือสองคนเด็กน้อยสองคนนี่ให้แบ่งทอกัน เพิ่นว่าคนละ30 บาท เพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะแม่จงก็เลยให้แนวทางมากก็คือ738เนาะค่ะผีเลขผีเด็กน้อยผู้ชายบอกเนาะค่ะ แล้วก็739เลขผีเด็กน้อยผู้หญิงบอกเนาะค่ะ แล้วก็30นี่เป็นจำนวนเงินที่ผีเด็กน้อยขอเนาะค่ะว่า30 บาท แม่จงก็ให้30 บาท เพิ่นว่าค่ะ เลขวิ่งแม่จงให้7กับ5เนาะค่ะ วิ่งเลยเพิ่นว่าค่ะบนล่างเนาะค่ะงวดนี้7กับ5มาแท้เพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของแม่จงค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่จงสุขุสุคน แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ อย่าลืมว่าเลขผีบอกเนาะค่ะ เก้าอาจสิกลับหัวเป็น6ก็ได้เนาะค่ะ แต่อย่าลืมค่ะ แนวทางของแม่จงให้ชัดเจนค่ะก็ ตัดกับหมุนนำค่ะท่านผู้ชมย้ำเนาะค่ะ ตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ถ้าคลิปนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ